ขึ้นมาครับ ปั๊บนั่นแหละ
เพิ่นเฮอของเพิ่นจ้ะจ้าสิว่าสิหาหมู่ให้เพิ่นอยู่จ้าจักโต เพิ่นได้เป็นหมู่กันเพิ่นได้บ่เหงาเนาะ ตัดสินใจแล้วล่ะจ้ะ หลายอยู่จ้ะ
เบิ่งสุดน้องส้มนะกล้องนะเต็มเต็มอ่ะ เบิ่งเลย ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี คุณพ่อคุณแม่พี่พี่ FC ทุกท่านนะครับเนาะ <laughs> มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับผมเมื่อเบิ่งน้องส้ม <laughs> บ้านหลังใหม่ จัดสุดอาหารให้ใหม่ เออ สุดใหม่พร้อมเด้หั่นน่ะ เพื่อนโอ้ยยางแต่เนาะ
ไปหยังเนาะ ไปขึ้นบ้านไป ไป
<laughs> เพื่อนแล้วเพื่อนได้สุดใหม่เด้เนาะ
เป็นในสุดใหม่เพิ่นฟ้อมบ่
คุณหญิงเพิ่นได้ใส่สุดใหม่
น้องส้มสุดใหม่กับคอนโดหรูบ่
คอนโดหรูมาขึ้นมา
ไปขึ้นคอนโดแล้ว
ขึ้นบ้านมาขึ้นบ้านมา
ไป
ขึ้นบ้านครับ ปั๊บนั่นแหละ
เพิ่นเฮอของเพิ่นจะเพิ่นไปใส่ดอก ย่ำได้เอาผ้ามาให้ติดผ้า
ยึดผ้าเปลี่ยนผ้าใหม่แล้วนะครับนี่ เปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้ววันนี้
ใส่ สองผืนจ้ะผืนเปลี่ยนสลับกันซัก มันติดผ้าสองผืน <laughs> เอาอันอื่นให้บ่เอาสิเอาแต่อันนี้ล่ะ ต้องสลับกันซักเอา พอดีเป็นติดสองผืน
มักบ่ล่ะมักบ่นี่ มักบ่ครับ เอ
ชมน้อยกับคอนโดหรู
อ
<laughs> สมน้อยกับคอนโดหรู
มีหนูพร้อมคนเดียวที่แน่ๆติ้วติ้วติ้ว
ป้าดคือแบบใส่สูทสีชมพูเหรอวะ
โอ้ยใส่สวยๆแค่นี้เลย
สูทสีชมพูแขนยังนี่เขาเอิ้นนี่ สูทสีชมพูแขนอีเหลิงติ
<laughs>
<laughs> เอ้า มองก่อนนะจะเบิดแล้ว มาชอบ
มองก่อนครับ
ช่วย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 
สวยจุง สวยจุง
ปวดนะ
เพิ่นว่าแต่เพิ่นงามเลยเด้อ
เพิ่นได้สูทงามเพิ่นก็ว่าแต่เพิ่นงามคันได้ใส่
แย่งเจ้าของนะ
คันใส่สูทเข้าไป
แย่งเจ้าของต่อยก็บ่ได้ติ
คันใส่สูทเข้าไปรู้งานขนาด
อืม
เฮ็ดท่ายเขาก็สุดค่ะอุ้ยผู้งามเด้พุ่นน่ะตาไหม
อืม งามหลาย
คืองามแต่ว่าเอา
มองกล้องครับมองกล้องครับ
อุ้ยสุด นี่ล่ะจ้ะน้องส้ม เป็นอยู่แต่กับอันนี้ล่ะ
เบิดมือกันหูว่าอยู่ดีปานนี้ซื้อให้สะโดดแล้ว
เปียกนอนไปเขาไปนอนแน่นั่นล่ะจ้ะในบ้าน ไปได้ซุหม่อง เอ้าไปไสอีกวะนี่
บ้านหลังโตกับคอนโดสวย ถึงว่า
พายพอแล้ว
แต่ว่าเปนี่บ่ขึ้นจักเที่ยเปนี่
ขึ้นบ่เป็น
เป็นจังไดเปนี่
บ่ขึ้นบ่เป็น
ลองเอาใส่เปกันเนาะ มาลองเอาเข้าเปกัน
ย่านแล้ว <laughs> ย่าน คุยมาล่ะมามามา
ย่านเป
เอ้ยผู้ใดมาวะ
โอ้ยมีแต่ของเล่นผู้เดียวอยู่ในห้องนี่เอเล่อยู่เบิ่งเรื่องอิหยัง
เลี้ยงให้เป็นลูกเด้อจ้าเลี้ยง <laughs> เลี้ยงให้เป็นลูกผู้หนึงพุ่นล่ะ
พูดน่ะ เบิ่งของเล่นเพิ่นโลด
โอ้ยโอ้ยนำบ่ทันกล้องเป็นวินแล้ว
โอ้โห อย่าโดดสูงกว่านั้นครับสิเก็บครับ
อย่าเฮ็ดเร็วติล่ะผู้เฮ็ดก็ได้ผู้หยอกก็ได้เอาเอา มันก็เลิกงานมาจ้ะเลิกงานมาก็มาหยอกกันอยู่จั่งซี้ล่ะ
เสียคันได้เปลี่ยนนะครับผมเสียกับสมคันได้เปลี่ยน
หัวกระเซอะกระเซิงอยู่ติ
หัวยังฟูๆอยู่
มื้อนี้ไปปีนภูเขามาจ้ะ
น้ำก็บ่ทันได้อาบ
ไปเอาต้นไม้อยู่ภูเขาอยู่สวนเฒ่าแก่มาก็เลย กระเซอะกระเซิงแหน่จักหน่อย
เฮ้ยสุด ไปว่านี่ว่า
ไปเอิ้นเอาเร็ว
สิใส่สุดใดนี่
เอิ้นเอาแม่ สุดจ้ะสุดน้องส้ม
ท่านได้แกะก็มีนะครับผม โอ้ยหลายแท้สุดน้องส้มคุณนะ สุดเป็นกล่อง อันนี้ขนม บ่ให้เบิ่งดอก คุณ
ซุมใส่บ่ได้แล้วก็มีจ้ะซุมตัวน้อยๆสิได้เก็บไว้ ห้อยไว้
เอาไว้
เอิ้นไปดูล่ะ
น้องส้มนี่เอ้า
ไปเร็วไปเบิ่งไปเบิ่งเร็ว
ตุ๊กตาลาเนี่ยเนาะเอาไว้นี่เนาะเอาตั้งไว้นี่บ่ ย่านมันก็คัก โอ้สุด เบิ่งสุด ใส่ได้สุดละเทียสองเทียหนึ่งเพิ่นใส่ เนี่ย สุดนี่จำได้อยู่ว่าใส่ถ่ายรูปจักเทียบุนี่
ผ่านใส่สุดนี่ ใส่ทาดูซื้อดอก
สุดนี่แฮงบ่ทันได้ใส่เลย
เอ้าเข้าบ้านแล้ววะนั่น
เข้าบ้านแล้ว
โอ้ยใส่ละ ฮะ ใส่ละ เอาจอบบางอย่างอันฮะ
โอ้
เอา
ยคนนี้สิมาสุดหลายก็รอกก็เรียบัดนี้เอา
ก็สวยแต่วะ เข้าบ้านนอนแล้ววะ
โอ้สุดหลาย
เอา
สุดใหม่ที่ใส่บ่ได้อยู่ไสฮะ เห็นบ่
ใส่
สุดใหม่ที่ใส่บ่ได้แหมสุดสตรอเบอรี่แหม
ไปทางนอกก่อน นี่ล่ะจ้าสิว่าสิหาหมู่ให้เพิ่นอยู่จ้าจักโต เพิ่นเป็นหมู่กันเพิ่นเลยบ่เหงาเนาะ ตัดสินใจแล้วล่ะจ้าว่าสิหาหมู่มาให้น้องส้มอยู่จักโตหนึ่ง
สุดใหม่ครับซื้อมาผิด
<laughs> ซื้อมาผิดใส่จ้ะปกติน้องส้มสิใส่ M แต่นี่สิเป็นใส่ XS บ่ได้เลยจ้ะเก็บไว้ หาได้ น้องมาให้น้องส้มได้หมู่มาให้น้องส้มก็จะเอาแมวเด็กพุ่นล่ะจ้ามาให้น้องส้มแมวเด็กน้อย
ไปเที่ย ได้ตัวเด็กหน่อยมา
ก็กำลังหาอยู่เนาะจ้ะ
FC อยู่เกาหลีอยากได้ เดี๋ยวผมให้เลยครับนี่ให้ฟรีเลย ที่อยู่มา สุดหนึ่งครับนี่สุดเดียวมีสุดเดียวนี่แหละ
เอาเด้เขาหวงบ่
<laughs> อัน FC อยู่เกาหลีครับผมคันอยากได้นี่เบอร์หยังก็
XS แมวน้อย
XS แมวน้อยครับผมคันอยากได้เอาที่อยู่มาเดี๋ยวผมส่งให้
แมวประมาณ 2 เดือน
ฟรีครับส่งฟรี
แมวน้อยๆตัวน้อยเลย
ส่งฟรีแล้วก็ให้ฟรีพร้อม <laughs> นะครับผม
หลายอยู่จ้ะ
เบิ่งสุดน้องส้มน่ะกล้อง <laughs> เต็มเต็มอ่ะ <laughs> เบิ่งเลย ว่าหานี่เพิ่นบ่โฆษณาเฮาบ่
ไปยังเอาผ้ามาใส่หั่น
เพื่อน
สิไปหยัง
ทั้งที่ได้ไปเอาผ้ามาแล้ว สิเอาอีกติ สิเอาหลายผืนแท้ ผ้าขาวก็มี เฮ้ยคุณหญิงนะ
คุณหญิงส้มส้มกับคอนโดหรูของเขา